สวัสดีค่ะนักเรียนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าต่างนะคะการทำงานของโปรแกรม Autodesk Maya นะคะซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้นะคะเครื่องมือต่างๆนะคะเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่จะใช้ในการสร้างนะคะวัตถุ3มิตินะคะนี่ก็จะเป็นหน้าจอในการทำงานนะคะจะมีส่วนที่สำคัญทั้งหมด5ส่วนนะคะก็จะแถบแรกนะคะก็จะเป็นพื้นที่ด้านบนสุดนะคะเป็นแถบสำหรับจัดเก็บเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการทำงานในลักษณะต่างๆนะคะรวมไปถึงเมนูคำสั่งของโปรแกรมนะคะนี่ก็จะมีไฟล์ edit นะคะ create select modify นะคะ display ต่างๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นแถบเครื่องมือนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแถบด้านซ้ายนะคะเป็นแถบเก็บเครื่องมือนะคะทั่วไปที่เราจำเป็นจะต้องใช้งานนะคะ ใช้งานอยู่แทบตลอดเวลาการทำงานนะคะเช่นชุดเครื่องมือของ Transform ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มนะคะคำสั่งในการจัด แบ่งพื้นที่การทำงานค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นพื้นที่ตรงกลางนะคะหรือว่า work area นะคะบริเวณนี้จะใช้ในการทำงานเวลาสร้างโมเดลนะคะหรือว่าจัดแสงนะคะหรือว่าการวางตำแหน่งของกล้องนะคะล้วนแต่เป็นการทำงานในพื้นที่ส่วนนี้ค่ะ อันที่4นะคะก็จะเป็นแถบด้านขวานะคะจะเป็นที่สำหรับแสดงรายละเอียดปลีกย่อยของวัตถุต่างๆในการทำงานนะคะในพื้นที่ทำงานการจัดการควบคุมนะคะการจัดการ layer ต่างๆนะคะสุดท้ายนะคะที่5ก็จะเป็นพื้นที่ล่างสุดนะคะเป็นเครื่องมือสำหรับทำงานเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันนะคะก็จะมีเส้นตัวไทม์ไลน์นะคะที่จะบอกระยะได้นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือพื้นฐานนะคะในการสร้างตัวเก้าอี้นะคะในการสร้างเก้าอี้กับโปรแกรมมายาแบบอย่างง่ายก่อนนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การ control ต่างๆนะคะตอนนี้ก็ในการหมุนตัวพื้นที่การทำงานตรงนี้นะคะให้กดเมาส์นะคะด้านซ้ายค้างไว้นะคะแล้วก็กด Alternate ค้างไว้ค่ะก็จะเป็นการหมุนนะคะพื้นที่การทำงานนะคะกด Alternate ค้างไว้นะคะแล้วก็กดเมาส์ขวานะคะก็จะเป็นการซูมเข้าซูมออกนะคะก็จะเป็นพื้นที่การทำงานนะคะกด Alternate ค้างไว้แล้วก็กดตรงกลางของเมาส์ก็จะขยับได้อย่างนี้นะคะนี่คือการ control เบื้องต้นนะคะ ต่อไปเราจะลองสร้างวัตถุที่เป็น polygon นะคะ เป็น ครูเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะไปที่โหมดของ shell ที่เป็น polygon นะคะ แล้วก็เลือกวัตถุนะคะที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมโผล่ออกมานะคะเมื่อกล่องสี่เหลี่ยมมาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการ move วัตถุนะคะเรากด W ก็คือเป็นตัว move ไปซ้ายนะคะ ขวา เราก็จะมีแกน x y z เนาะ ไปซ้ายขวานะคะ E ก็คือการหมุนนะคะ การหมุน แล้วก็ R ก็จะเป็นการสเกลให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อเราได้กล่องมาหนึ่งกล่องแล้วนะคะ จากนั้นเราจะ ทำให้เป็นตัว top ด้านบนของโต๊ะนะคะค่ะตอนนี้วัตถุก็เราได้กล่องสี่เหลี่ยมมาแล้วนะคะ ซึ่งตัวมายาเนี่ยก็จะมีวัตถุมีโหมดในการทำงานให้เราเลือกนะคะ ก็จะแบ่งเป็น Object Mode นะคะ ก็คือจะเป็นการเลือกวัตถุทั้งชิ้นนะคะ Edge Mode ก็จะเป็นการเลือกนะคะ วัตถุที่เป็น เลือกเส้นนะคะ เพื่อที่จะทำการ ขยับออกแบบรูปร่างนะคะ หรือ Vertex นะคะ Vertex ก็จะเป็นการ จัดการกับจุดนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็น Face Mode นะคะ ก็จะเป็นการจัดการกับตัว หน้า face นะคะตอนนี้ครูได้กล่องมาหนึ่งกล่องนะคะครูจะสร้างให้มันเป็นตัว top ของพื้นนะคะครูจะเลือกเป็น Face Mode นะคะ จากนั้นคลิกที่วัตถุหนึ่งชิ้น แล้วก็ทำการกด W นะคะ ให้เป็นเครื่องให้เป็นตัว move นะคะ move มันลงมานะคะ ได้เป็นตัวขนาดของ top แล้ว ถ้าเรายังรู้สึกว่าความยาวเราอยากได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็เลือกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ move เขาออกมาให้เป็นความยาวนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำขาเก้าอี้นะคะ โดยการเพิ่มเส้นเข้าไปนะคะ ก็จะไปที่คำสั่ง Mesh Tool นะคะ แล้วก็ Insert Edge Loop ค่ะ จากนั้นนะคะพอเราได้คำสั่งปุ๊บเราก็ คลิกลงไปที่เส้นนะคะ เพื่อที่จะทำการเพิ่มเส้น ให้เป็นมุมสำหรับเพิ่มขาโต๊ะนะคะ เพิ่มไป 4 เส้นค่ะ เมื่อเราใช้เครื่องมือเสร็จนะคะ ให้กดที่ลูกศรหรือว่ากด Q เป็นการยกเลิกเครื่องมือนะคะ จากนั้นให้เราเลือกไป Face Mode นะคะ แล้วก็ทำการคลิกนะคะ คลิกที่ Face นะคะ เราจะทำขาโต๊ะให้งอกออกมาจากโต๊ะนะคะ เราก็จะกด Shift เป็นการเลือกนะคะ 1 2 3 4 นะคะ เมื่อเราได้เลือกมุมที่เราจะทำเป็นขาโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ Edit Mesh นะคะ แล้วก็ Extrude หรือว่า Ctrl E ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมา เราเอาเมาส์ไปดึงที่ลูกศรสีน้ำเงินลงมานะคะ โอเค แค่นี้นะคะ ก็จะได้ขาโต๊ะเรียบร้อยเท่ากันแล้วนะคะ เมื่อทำงานเสร็จเราก็จะเลือกกดเมาส์ด้านขวาค้างไว้ แล้วก็เลือกไป Object Mode ค่ะ วัตถุเราก็จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ เป็นโต๊ะ โต๊ะเราก็จะเรียบร้อยนะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ฝีมือของนักเรียนในคลาสเรียนกันนะคะ ว่าเขาจะทำกันได้หรือเปล่าค่ะ
สวัสดีครับผมนายอภิรักษ์รุ่งอโนไทยครับวันนี้จะมาสอนการทำโต๊ะนะครับ